วันนี้อาตมาภาพจะมาแสดงธรรมปฏิสันถาร ฉลองศรัทธาญาติโยมในหัวข้อที่ว่า สร้างวิมานโดยไม่รู้ตัว วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะที่ได้มาแสดงธรรมปฏิสันถาร ติดต่อกัน นะเมื่อวานก็ครั้งหนึ่งแล้วนะวันนี้อีกครั้งหนึ่ง การให้ธรรมะเนี่ย คณะศรัทธาญาติโยมมาทำบุญณวัดศรีรัตนธรรมาราม ถือข้าวบ้างถืออาหารบ้าง มาที่วัด นะมาถวายแก่สงฆ์ถวายเป็นสังฆะ สังฆะนี่ถือว่า มีอานิสงส์มาก นะ ซึ่งวัดศรีรัตนธรรมารามก็มีทั้งพระภิกษุสามเณรจำนวนมาก ถวายเป็นสังฆะ นะที่นี่เมื่อถวายแล้วพระท่านก็ไม่มีอะไรจะให้ นะนอกจากธรรมะนี่แหละ นะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนำไปประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอน สอนธรรมะให้กับ นะพุทธบริษัทเนี่ยเพื่อให้ไม่หลงนั่นเอง และเพื่อปรารถนาดี นะต่อพุทธบริษัท นะเพราะฉะนั้น อาตมาภาพก็เหมือนกันนะวันนี้มาแสดงธรรมะปฏิสันถารก็เพื่อฉลองศรัทธาก็เรียกว่ามาให้ธรรมะมาให้ปัญญาแก่พวกท่านทั้งหลาย นะวันนี้หัวข้อ ที่ยกขึ้นปารภก็คือสร้างวิมานโดยไม่รู้ตัว จะขอกล่าวถึงพระสาวก ของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่ง นะท่านเป็นผู้มีปัญญามาก นะทุกคนก็น่าจะรู้จักก็คือพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรผู้มีปัญญามาก และก็พระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์มาก สองอัครสาวกสองรูปนี้นี่ถือว่าเป็นมือขวามือซ้ายของพระพุทธเจ้า นะ พระสารีบุตรเนี่ย ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเป็นผู้มีปัญญามากปัญญามากขนาดไหนพวกเราเห็นฝนตกไหมคุณโยม พระสารีบุตรเนี่ยฝนตกครั้งหนึ่งที่ท่านนับเม็ดฝนได้เลย ปัญญามากถึงขนาดนั้น และก็เก่งทางด้านปัญญา นะพระพุทธเจ้านี่ว่าปัญญามากมากเป็นอันดับหนึ่งแล้วพระสารีบุตรนี่ถือว่าเป็นอันดับสอง รองจากพระพุทธเจ้า ส่วนอีกรูปหนึ่งก็คือพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะนี่เป็นผู้มีฤทธิ์มาก พระพุทธเจ้านี่มีฤทธิ์มากเป็นอันดับหนึ่งพระโมคคัลลานะก็เป็นอันดับสองมีฤทธิ์มากนั่นเอง ทีนี้พระโมคคัลลานะเนี่ย นะจะกล่าวถึงพระโมคคัลลานะในวันนี้ พระโมคคัลลานะนี่ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มากคนก็ศรัทธาท่านมาก นะวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ท่านก็จะเขาเรียกว่า เหาะไปลงดูนรกบ้าง ไปดูสวรรค์บ้าง นะวันดีคืนดีเหาะลงไปในนรกไปดูสัตว์นรก ไปดูยังไม่พอนะไปถามด้วย ไปถามว่าทำกรรมอะไรเนาะถึงได้มาเกิดเป็นสัตว์นรกประเภทนี้ ทำไมโดนทรมานทรกรรมอย่างนี้ นะเมื่อทราบข่าว นะเมื่อได้ข้อมูลก็เหาะขึ้นมาบนโลกมนุษย์แล้วมาบอกเอามาบอกลูกศิษย์บ้างเอามาเทศบ้าง คนที่ศรัทธาท่านอยู่แล้วเขาก็เชื่อ นะเชื่อเต็มเม็ดว่าโอ้ นะคงจะเป็นจริงดังที่พระเถระท่านกล่าวไว้ เขาก็ไม่กล้าทำไม่กล้าทำความชั่ว หรือวันดีคืนดีเหาะไปบนสวรรค์ แต่ละชั้น นะไปเห็นวิมานบ้างไปเห็นนะเทวดาเทวบุตรต่างๆนะก็ไปถามว่าเอ๊ะทำบุญอะไรเนาะถึงได้มาเป็นเทวบุตรเทวดาอย่างนี้ นะเมื่อได้ทราบข่าวจากเทวดาว่าฉันทำบุญอย่างนี้นะ นะฉันถึงได้มาเกิดเป็นอย่างนี้ นะเมื่อทราบข่าวก็เหาะลงมาโลกมนุษย์แล้วก็มาบอกลูกศิษย์ ที่นี่ด้วยเหตุนี้แหละนะพระโมคคัลลานะจึงเป็นที่อิจฉา นะของคนที่อิจฉาอยู่แล้วว่าลาภสักการะนี่มันว่าตกที่พระโมคคัลลานะเพราะท่านมีฤทธิ์มาก นะไม่ต้องเอาที่อื่นที่ไกลแล้วคุณโยม ในโลกปัจจุบันเนี่ยนะเราลองดูสิว่าพระรูปไหนว่าเออพระรูปนี้มีฤทธิ์มากนะ คนนี้มีฤทธิ์มากเหาะเหินเดินอากาศนะ นะมุดน้ำดำดินได้นะหรือแม้แต่โอ้ท่านอ่านใจเราออกนะท่านรู้ วาระจิตของเรานะ เราก็เกิดศรัทธาแล้ว อยากไปหาอยากไปพบอยากไปเจอประมาณนี้ นะนี่ก็เป็นธรรมดานะที่มันจะเกิดศรัทธาโดยอัตโนมัติ จึงเป็นที่อิจฉาของ นะศาสนาอื่นด้วยหรือแม้แต่พุทธบริษัทด้วยกันเองที่ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดานั่นเอง ที่นี้อยู่มาวันหนึ่ง นะพระโมคคัลลานะก็เหาะขึ้นไปบนสวรรค์ ไปเจอวิมานแห่งหนึ่งงดงามมากหลังใหญ่เลย นะมี นางอัปสร นะนางเทวดาเนี่ย นะเฝ้าอยู่สี่ตน นะพระโมคคัลลานะก็เลยไปถาม ว่า เอ๊ะวิมานตัวนี้ใครเป็นเจ้าของว่างั้น นะนางอัปสรก็บอกว่าโอ้ยเจ้าของนี่ยังไม่มา นะเจ้าของตอนนี้นี่ยังอยู่โลกมนุษย์อยู่ นะพวกเราเนี่ยทั้งสี่ตนนี่เป็นบริวารของท่านนั่นแหละของคนที่เป็นเจ้าของวิมานแห่งนี้ นะทีนี้พระโมคคัลลานะก็เลยถามว่า แล้วใครเป็นเจ้าของว่างั้น โอ้ยพระคุณเจ้าไม่รู้เหรอ เจ้าของนี่ก็อยู่ นะแถวแถววัดเชตวันของท่านนั่นแหละ นะท่านลงไปนู่นยังไม่ขึ้นมานะแล้วใครล่ะว่างั้น เอาขอทานนั่นไง อยู่วัดเชตวันน่ะไปขอข้าวที่วัดเชตวันน่ะนั่นล่ะคือเจ้าของว่างั้น พระโมคคัลลานะก็เลยสงสัยอีกทีเนี่ยเอาขอทานเนี่ย นะให้ทานก็ให้ไม่ได้มาขอข้าวกิน นะรักษาศีลก็ไม่เห็นรักษาภาวนาก็ไม่มี แล้วได้วิมานมาจากไหนว่างั้น นะนางอัปสรก็เลยบอกว่า ไม่ได้ได้ยังไงพระคุณเจ้า ระหว่างที่นะพระนี่ท่านกำลังนั่งฉันอยู่ฉันภัตตาหารอยู่ นะ ขอทานคนนี้อายุประมาณแปดสิบปีนะคุณโยม ขอทานคนนี้เขาก็ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนะเขาก็ไปกวาดลานวัด ไปทำความสะอาดวัด นะไปล้างห้องน้ำบ้างไปกวาดลานวัดบ้าง นะเขาทำเพื่อข้ามข้ามเวลานะรอพระฉันเสร็จเสร็จเรียบร้อยก็จะไปได้ไปขออาหารกับพระว่าอย่างนั้น นี่แหละอานิสงส์นี่แหละ นะถึงได้มาสร้างวิมานเนี่ยตรงเนี้ยวิมานหลังใหญ่ๆนี่ของเขาว่างั้น โอ้อย่างนี้เองหรือว่าอย่างนั้น ทีนี้พระเถระก็กลับลงมาโลกมนุษย์ ทีนี้ก็ไปหาขอทานนะที่อายุแปดสิบปี พอฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยนะเอาอาหารไปไปให้ขอทานเนี่ย นะ จากนั้นก็เลยพูดก็เลยเล่าให้กับขอทานเนี่ยฟัง นะว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ท่านนี้ได้ไปสร้างวิมานแล้วอยู่บนสวรรค์แล้ว นะเหตุเพราะว่าไปทำความสะอาดนี่แหละ นะกวาดลานวัดนี่แหละนะที่นี่ขอทานเนี่ย ก็เลยคิดในใจโอ้โหขนาดเรานี่ทำโดยไม่ตั้งใจนะเนี่ย นะกวาดลานวัดข้ามเวลาเพื่อไม่ให้นะมันเสียเวลาเปล่าประโยชน์ ถ้าเราตั้งใจล่ะว่างั้นถ้าเราตั้งใจจะจะเป็นยังไง ที่นี่วันนั้นเนี่ย ตั้งใจกวาดเลยที่นี่ นะแต่ก่อนกวาดนิดเดียวที่นี่กวาดทั่ววัดเลย คนมันอายุมากนะทำงานหนักที่นี่กวาด ทั้งวัดเลยโอ้ยรู้สึกว่า นะมันเหนื่อยเหลือเกินว่างั้นโอ้ขอนอนพักก่อน ขอนอนพัก ที่นี่เขานอนพักไปปั๊บนี่ นอนพักของเขาก็คือตายพอดี นะพอตายไปปั๊บไปเกิดบนสวรรค์ นะไป ไปอยู่เมืองสวรรค์ที่เป็นวิมานที่ตัวเองสร้างไว้ พอขึ้นไปปั๊บโอ้โหวิมานมันใหญ่มาก ทีนี้มันแปลกทีนี้ นะพระเถระบอกว่ามีนางอัปสรแค่สี่คนสี่ตนเอง แต่ขึ้นไปปั๊บนี่ มีนางอัปสรเป็นพันตน มากกว่าเดิม ทีนี้ก็สงสัยก็เอ๊ะทำไมพระเถระไปบอกเรานี่บอกว่ามีนางอัปสรนี่รออยู่แล้วในสี่ตน นะแต่พอขึ้นมานี่ทำไมมันเป็นพันตน นางอัปสรก็เลยบอกว่า ตอนที่มีสี่ตนนั้นเพราะว่าท่านทำโดยไม่ตั้งใจ มันก็เลยมีแค่สี่ แต่พอตั้งใจปั๊บนี่ มันเพิ่มเป็นพัน เพิ่มเป็นพันตนนั่นเอง เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เมื่อฟังถึงตรงนี้แล้วเราจะได้ดูถูกดูแคลนนะ นะทำความสะอาดวิหารลานเจดีย์ทำความสะอาดห้องน้ำอย่างนี้จิตอาสาช่วยกันทำหรือแม้แต่พวกเราทั้งหลายนี่เดินไปเห็นขยะเก็บ ขยะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะทำความสะอาดนี่ถือว่าเป็นบุญนะไม่ใช่บุญน้อยๆเนี่ยสร้างวิมานให้กับตัวเองเหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ย นะใครจะไปคาดคิดว่าขอทานนี่ไม่เคยให้ทานไม่เคยรักษาศีลไม่เคยภาวนาเลยแต่เพียงแค่กวาดลานวัดเฉยๆเนี่ยยังไปเกิดเป็นเทวดาและมีวิมานที่ใหญ่โตมโหฬารถึงขนาดนั้นแถมมีนางอัปสรตั้งเป็นพันตน เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย มาวัดศรีรัตนธรรมารามเนี่ยนะขอให้ตั้งใจเถอะ หนึ่งละให้ทานรักษาศีลภาวนาหรือบางทีนี่โอ้เห็นมันตรงนี้มันรกนะมันสกปรกนะช่วยกันเก็บช่วยกันกวาด อานิสงส์เพิ่มขึ้นสร้างวิมานโดยไม่รู้ตัวก็มีก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นเอามาบอกเอามา แจ้งให้พวกเราได้รับทราบเราจะได้ปฏิบัติได้ถูกบางคนบอกว่าโอ้ยไม่มีเงินทำบุญเลยไม่มีข้าวมาทำบุญเลย นะกวาดลานวัดนี่เขาเรียกว่าใช้ใช้ร่างกายเนี่ย นะเป็นตัวทำ นะสิ่งที่ทำได้ยากแต่คนคนคนนั้นนี่ทำได้ง่ายแล้วสงเคราะห์คนอื่นด้วยทำให้คนอื่นมาพบมาเจอเกิดความสุขเกิดปิติใจขึ้นมาเนี่ยเป็นบุญเหมือนกันเพราะฉะนั้น นะเขาถึงบอกว่าบุญเนี่ยทำแล้วคือไม่เดือดเนื้อร้อนใจตนเองไม่เดือดเนื้อร้อนใจคนอื่น ตัวเองก็มีความสุขคนอื่นก็มีความสุขนั่นแหละเขาเรียกว่าบุญเพราะฉะนั้นบุญนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของเราในชาตินี้ด้วยชาติหน้าด้วย นะถ้าเดี๋ยวบอกว่าปลูกมะม่วงชาตินี้ชาติหน้าก็รอกินมะม่วง บางคนปลูกมะม่วงชาตินี้ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอย่างดีอาจจะได้กินชาตินี้ แต่มันไม่ได้หายไปไหนนะคุณโยม ถ้าชาตินี้ไม่ได้กินชาติหน้าก็ได้กินนั่นเอง ธรรมะปฏิสันถารในวันนี้ก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้แล
สา
สาธ
ธุ
ุ
สาธ
สา ธุุ สาธุ
สา ธ
ุ